สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เตรียมพวกทูปอะไรอยู่ไหมครับใช่
ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยว
ไปมากเลย
มีงาน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาแก๊ปไปทางนู้น ข้างบนปล่อยข้างบนปล่อยเลยข้างบนปล่อยมา มามาทางซ้ายมาทางนี้ทางนี้ ซ้ายมาซ้ายมา
มือครับ
สิกขาปะทังสมาธิยา
ปริตังพุทธมัง คะลัง
ต่อไปผมจะขออนุญาตเป็นผู้นำกล่าวถวายพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้พร้อมกันพวกเรา ร่วมกันนะครับ สังฆสะ โอโนชยามะ อายติง สาสานัสสะ